สวัสดีครับ ผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการจัดชุดชิโนไทม์เมอร์นะครับ หรือว่าตัวตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้กระแสไฟบ้านนะครับ ผมนำมาเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เพื่อจ่ายกระแสให้กับตู้เย็นนะครับ ต้องตั้งเวลานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แบตเตอรี่เราโหลดต่ำไปมากกว่าค่าที่ควรจะเป็น เดี๋ยวแบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็ไฟอาจจะไม่พอนะครับ ไฟ Input ก็เข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับ ไฟ Input เข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ เบรกเกอร์กันดูดเพราะว่าใช้กับตู้เย็นนะครับ เผื่อมีกระแสไฟรั่วหรือว่าเกิดการดูดนะครับ ระบบจะทำการตัดอัตโนมัตินะครับ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ที่ทุ่งนาก็ต้อง safety หรือว่าใช้ใช้เองทำใช้เองก็แนะนำว่าให้ใช้เบรกเกอร์กันไฟดูดจะดีครับ พอขาเอานะครับ ขาเอาจากตัวเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าที่ฝั่งขา Input นะครับ หน้า contact นะครับ จะสัมผัสถึงกันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ กับช่องที่สี่นะครับ หรือว่าช่องแรกกับช่องสุดท้ายจะเป็นลักษณะเหมือนสะพานไฟนะครับ สามารถสั่งเปิดปิด auto manual ได้นะครับ สะพานไฟก็จะทำการตัดต่อนะครับ ส่วนขั้วที่สองและขั้วที่สามนะครับ จะลิงก์นะครับ เชื่อมต่อถึงกันนะครับ ไม่ได้มีลักษณะเป็นสะพานไฟแบบนี้นะครับ และผมก็ต่อฝั่งขาเอามาที่ปลั๊กไฟนะครับ โดยการผ่านเจ้าโวลต์มิเตอร์ แอมมิเตอร์ของ เอ ซี นะครับ เป็นแบบหม้อแปลงนะครับ สามารถคล้องที่สายเส้นใดเส้นหนึ่ง แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงจาก L สาย L สาย N ของเจ้าปลั๊กไฟนี้ได้เลยนะครับ ว่ากินกระแสประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับ การจัดชุดนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยมีคำแนะนำหรือปรึกษาการประกอบใช้งานก็สามารถคอมเมนต์ปรึกษากันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมผิดพลาดยังไงหรือมีข้อสงสัยอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ